สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Angry City นะครับกับงานใหม่ชื่อว่าสัมปทานน้ำมันนะครับ ง่ายๆนะฮะเราจะเป็นเจ้าของกิจการได้นะครับด้วยบัตรใบนี้นะครับนั่นก็คือ Business หรือว่าเจ้าของสัมปทานน้ำมันนะฮะ กดใช้ได้เลยคนที่จะได้บัตรนะครับก็แค่ไปตีเอาของที่อยู่ใน AirDrop สัมปทานน้ำมันมาครบ10ชิ้นก็มาแลกบัตรที่สภาได้เลยหรือว่าแลกกับนายกได้เลยนะครับเมื่อได้บัตรกดใช้เสร็จแล้วนะครับมาที่บ่อน้ำมันซึ่งตอนนี้มีอยู่3บ่อนะครับ สมมติว่าบ่อนี้นะฮะบ่อหมายเลข2นะครับเข้ามาถึงปุ๊บกดใช้ครับ นี่เลยนะฮะก็ซื้อกิจการได้เลยปึ้งนะครับ เรียบร้อยฮะซื้อกิจการ เรียบร้อยสามารถเช็ควันเวลานะครับหมดอายุได้ตรงนี้เลยนะครับซึ่งจะได้ของทั้งหมดนะครับสำหรับบ่อนี้ 16,800 ชิ้นคูณ90 ไปนะครับก็ประมาณล้าน6ล้าน7ประมาณนั้นนะฮะนี่นะฮะ7วันมีเงินใช้ฟรีๆกันเลย และตรงนี้ครับเราก็มาเก็บน้ำมัน ทุกๆ1ชั่วโมงได้ตรงนี้จะเก็บทุกๆ1ชั่วโมงหรือรอให้มันครบ7วันแล้วเก็บหรือครบ1วันแล้วเก็บ แล้วแต่นะครับตรงนี้ได้เลยแต่ที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่า โดนปล้นได้นะโดนปล้นได้เหมือนกันดังนั้นเมื่อเก็บเสร็จนะครับเอาไปขายตรงจุดนี้ครับนี่เหรียญสีทองอยู่ตรงนี้เลยนะครับอีโคสำหรับลงน้ำมันตรงนี้นะครับเอาไปขายตอนนี้ราคาน้ำมันนะครับน่าจะอยู่ที่93 บาทครับนี่ด้านขวานะฮะ93 บาทราคาน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับยังไงลองเอาไปขายดูกับงานใหม่สัมปทานน้ำมันมีเงินใช้ฟรีๆแต่ต้องระวังโดนปล้นด้วยนะโอเคฮะนี่กับงานใหม่ Angry City ครับ